วิธีสังเกตทุเรียนเวียดนามและทุเรียนไทย ข้อ 1 คือสังเกตจากลักษณะภายนอก ทุเรียนเวียดนามเนี่ยจะค่อนข้างกลมทั้งลูก อันนี้เปรียบเทียบหมอนทองกับทุเรียนรีเซาของเวียดนามนะคะ มันจะไม่ได้มีร่องพูชัดเจนเหมือนของคนไทย ร่องจะไม่ได้ลึก ร่องจะตื้นๆ แล้วหนามของเขาเนี่ยจะทู่ๆสั้น ๆ ด้วยค่ะ ทุเรียนไทยเนี่ยถ้าไม่ได้ชุบสีนะคะ เวลาแก่จัดแล้วเนี่ยผิวของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลออกไม่ไหม้ออกสีน้ำตาล มันจะไม่ได้เขียวสดใส ทุเรียนของเวียดนามผิวของเขาค่อนข้างสวย ค่อนข้างเขียวสดมากกว่าบ้านเราค่ะ ข้อ 2 คือดูจากลักษณะภายในของเวียดนามเขาจะเป็นเนื้อสีเหลืองจัดไทยเราเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เหลืองจัดเหลืองเข้มเหมือนทุเรียนเบญจพรรณทุเรียนหมอนทองของไทยจะออกเป็นแบบสีนวลๆสีไข่ไก่สีเหลืองๆขาวๆนิดหน่อยเนื้อทุเรียนของเวียดนามเนี่ยจะเป็นระดับที่สุกนิ่มอะค่ะ คนไทยเนี่ยถ้าเกิดว่ากินทุเรียนหมอนทองบางคนส่วนใหญ่เลยนะคะก็จะชอบกรอบนอกนุ่มในเนื้อไก่ฉีกอะค่ะ อีกข้อนึงนะคะ ทุเรียนเวียดนามเนี่ยก็จะกลิ่นแรงกลิ่นชัดเจนมากกว่าทุเรียนไทย เม็ดเขาจะใหญ่พูเนื้อของเขาเนี่ยจะผอมกว่าจะน้อยกว่าของทุเรียนไทยค่ะ ข้อที่ 3 เรื่องรสชาติ เพราะคนที่เคยกินทุเรียนเวียดนามที่ดีๆ ปลูกจากสวนที่ดูแลดี เขาก็บอกว่ามีรสชาติที่ใกล้เคียงกับทุเรียนไทย แต่บางคนก็จะบอกว่ามันจะมีรสขมบ้าง มันจะมีกลิ่นแรงบ้าง เนื้อเละบ้าง ทานไปแล้วเนี่ยมันเละมันไม่ค่อยฟินนะคะ ถ้าเปรียบเทียบรสชาติอาจจะยากสักนิดนึงอะค่ะ เอาเป็นว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากประสบการณ์ของควีนโอโดยตรงนะคะ มันอาจจะถูก มันอาจจะผิด มันอาจจะไม่ตรงตามข้อมูลตามความเป็นจริงของทุเรียนเวียดนามบางส่วนก็ได้